ฮาร์เบอร์แลนด์แดนมหาสนุก
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
ฮาร์เบอร์แลนด์
วันแห่งความฝัน วันที่เรามาพร้อมด้วยกันณที่แห่งนี้ที่ที่มีแต่ความสุขสันต์พร้อมพวกเราพร้อม
ฮัลโหล มาคุณกีตาร์
สวัสดีครับ
ฉันและเธอมาพบเจอกัน
ขี้มูกเต็มหน้าเลยอะ
ไม่ต้องรีรอ
ไปไหนเนี่ย
มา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 เล่นด้วยกัน Harborland Land of Smile ที่ที่เราจะมีแต่ความสนุกสนาน
เฮ้ย เอาเข้าไป เข้าไปเร็วเลี้ยวซ้าย
Harborland Family Time
นั่นแหละ
ชวนกันมามาเล่นกันนะ
อันนี้เขาต้องใส่ถุงเท้าด้วยเหรอ
ใส่ดิ
อ๋อ
ใช่
ถุงเท้ามันหนึบหนึบด้วยไหนยกขาดิ ไหนยกขาดิ โห อันนี้คือถุงเท้ามันหนึบได้ด้วยไหน เออว่าดีเลยอ่ะไม่ลื่นด้วย อ๋อเขาต้องปีนขึ้นไปบ่าเขาต้องปีนขึ้นไปตรงนู้น
อ้อมไปได้ไหมอ่ะ
ไปดิขึ้นไปดิ
ไม่กลัว
ขึ้นไปเลย
ปีนขึ้นไปได้เลย
ไม่เจ็บตกมาก็ไม่เจ็บ
ตกลงมาก็ไม่เจ็บลูกเออนั่นแหละปีนอย่างนั้นแหละ เออ
เลยดิ เอาเร็ว เอาไป พี่เอกมาเบา มาเบาขึ้นได้
อย่าเพิ่งยังก่อนเอายังพร้อมยัง
มาเอาไป
เอาหนึ่งสองสามเอาไป เจ็บปะลูก
ระวัง
ตลกเลย นิดหน่อยไม่เป็นไร ตลก
นิดหน่อยไปต่อ ไม่เจ็บหรอก
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อันเด็กเมื่อกี้ ที่ โอ้
โหยวบเลยอะ
โอ้ยมีบ้านบอลแล้วนี่บ้านบอลกระโดดลงไปดิ เร็ว ไม่นอนอ่ะ โอ้ยมีกระจกด้วยเหรอ มันเป็นบ้านกระจกอ่ะนะรอกล้องด้วย โอ้
เอาปีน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 
โดดด้วยโดดด้วย เร็วนู่นตรงนู้นอีก โอ้ ไปตามเข้ามาไปขวาตรงนี้เออเข้ารูนี้ นี่เข้าตรงนี้ได้มีห่วงยางมาดิเข้ามา ไม่ใช่ มาเร็ว มีห่วงยางให้เล่นด้วยเนี่ย
พอเข้าไม่ได้
เอาพี่เอกก็ไม่ได้ เฮ้ยเล่นอันนี้ด้วยเออเร็วขี่ม้าขี่ม้า อุ้ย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  กัดนี่มาดูเขาเล่นอันนี้ดิกัด ตากล้องจะลงแล้วโอ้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 ไม่ไหว เหนื่อยจัด เหมือนเล่นตอน5 ขวบอะ
เออ
ดูเด็กไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวพักก่อน แป๊บเดียว พักก่อน นี่น้องมันเล่น กอดออกด้วย
เอาติดติดติด ไป
เอาการถือบอลด้วย
นี่ใช่กดปุ่มมันจะยิงขึ้นวู้ ว้ายนู่นไปรับเร็วข้างบนนู่น
จับก้อนจับที่ก้อน
เนี่ยเหรอว้าวลงแล้ว
ชอบเหรอ โอ้ โอ้
นู่นน้องคนเขายิงมาแล้วว้าย ว้ายโดนหัวแล้วโดนเด็กตบ โดนเด็กยิง เร็วโดนเด็กยิงแล้วเร็ว อุ้ยโดนเด็กยิงแล้ว ว้าย ว้าย
เฮ้ย เราจะเอาคันไหนอะ คันใหญ่เลยเหรอ
เล่นอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเล่น ชนแล้วชนแล้ว มาตรงนี้เรามา bye bye กล้องด้วย bye bye กล้องด้วย โอ้มีไฟด้วยเหรอ โอ้
อยากเล่นสักหน่อยนะ
มีไฟด้วยอ่ะ ไหนลองเอาลูกบอลโยนดิไปเลยไปลองลูกบอลลงสวยๆเร็วๆ ว้า ไหนมีไปได้สองทางไปทางไหน อ่ะทางนี้ก็ไปได้ โอ้ย อ๋อมันมาตรงนี้เหรอไปตรงนี้กันเปล่าไปตรงนี้กันเปล่านี่ตรงนี้กันเปล่า เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยรอก่อนรอก่อนไปพร้อมกันนะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองไป ไปเลยไม่ตกหรอกไม่ต้องกลัวเดินแบบเมื่อกี้เดินแบบที่น้องเดินแบบเมื่อกี้ มันไม่ตกมันตกไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ ไปเดี๋ยวไปเอามานี่ตามมานี่ตามมานี่มานี่ตามมา จับเชือกไว้ไม่เป็นไร จริงลองดูไม่แกล้งเอามาแต่ช่วยค่อยมาจะได้เก่ง มาช้าๆ เห็นบ้าไม่เห็นเป็นไรเลย มาแล้วก็ข้ามขาไปเลย นั่นแหละ เห็นบ้าแค่นี้เอง จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ถึงแล้วเห็นบ้าเอารอดิไม่รอเลยอะ รอก่อน เอาไปไม่ได้เลยเนี่ยเอา ตกแล้วจะตกแล้ว อีกนิดเดียวน้องอีกนิดเดียวรอด้วยช่วยด้วย เอาอีกนิดเดียว ไม่ได้แกล้งพี่บอมไปไม่ได้อะน้องไม่ช่วยเลยอะโอ้ย โอ้ยได้แล้วไปข้างบนมาข้างบนมาข้างบนนี่น้องสายมือนี่ตรงนี้โดดตรงนี้กัน เอาโดดแล้วโอ้ยโดดสูงสูง โอ้ย สูงอีก ยังไม่เห็นสูงเลยเอาอีกเอาสูงสูงเลยโอ้ แล้วยืน อย่างนั้นอ่ะเอาดิ เอาอีกที แล้วยืน เก่งว่ะเร็ว ว้า ได้ อ่ะ เร็วยืน อ๋อยังเก่งอ่ะตีลังกาดิ ตีลังกาดิ
โอเค
เก่งเปล่า
เฮด
ว้า
ยา
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เอ้า แล้วจะมุดได้ไหมเนี่ย เอ้าอะไรกันวะเนี่ย ทางเยอะแยะก็ไม่ไป โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย รอด้วย โอ้โห อุ้ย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  นี่ไง
เราต้องไปเอาก่อน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่บางกำลังไม่เอาเลย
อ๋อพร้อมโอเคเดี๋ยวพี่เขาเลื่อนให้ โอเค
พี่บางสีฟ้าไปแล้ว
ไป โอ้โหเรามีอะไรมาเล่นเยอะแยะเลยน้องมาดูตรงนี้ดิ เนี่ย
โอ้
โอ้โหมีของเล่นอย่างเยอะเลย
นะ
เนี่ยไม่ดีดเปียโนเนี่ยไปดีดเปียโนหน่อย ดีดเปียโนให้ดูหน่อยเร็ว มีเสียงเปล่า ไหน โอ้ ไหนไหนลองดีดเปียโนดีดเปียโน โอ้ยมืออย่างพริ้วอ่ะ อ๋อมันเป็นรางรถเหรอแล้วมันเข้าก็ลงได้ด้วยเหรอ อ๋อเอ้ารถคว่ำ อ๋อ
นี่เฮลิคอปเตอร์
เราแล้วนี่คอปเตอร์ไปจอดตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
ไหนไหนไหนอ๋อ นี่คืออะไรอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยไป
อันนี้คือสถานีดับเพลิง
เอาเหรอ
อันนี้มันคือ
อ๋อ
ลานจอดรถที่ห้างมันคือห้าง อ๋อ แต่มันไม่มี
อันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนี้ห้างแต่มันไม่มีแต่มัน
อ๋อไม่มีรถหายเหรอ
ได้
โดนขโมยเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ยอันนี้มันสั้นเกินไปอ่ะ
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะปีนเข้าบ้านอย่างนี้เหรอ
เอาไว้ ใช่
อ๋อแล้วอันนู้นน่ะน้องทำอะไรอ่ะนะ
อันนี้คือของปราสาทไง
อ๋อเอาไว้ปีนอย่างเงี้ยเหรอ
ปราสาท เอาไว้ปีนของปราสาท
อ๋อ
เสาพูดด้วยอันนี้มีเสาพูดอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหน โอ
คน้จะนั่งขี้
อุ้ยขี้ด้วยเหรอ เหม็นปะน่ะ ไหนมีขี้ป่ะในห้องน้ำนั้นน่ะมีขี้ป่ะ
นี่แหละ
ไหนเปิดดูเปิดให้ดูหน่อยมีขี้เปล่า อ๋ออันนั้นคือเขาขี้อยู่ข้างในเหรอ อ๋อแล้วอาบน้ำอ่ะ
ปวดสะโพกแล้ว
อาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำมีคนอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่อาบน้ำอยู่
อาบน้ำตรงเนี้ยนะ
ดู โอเคแล้ว
อ๋อ หิวอ่ะแล้วเวลาหิว
เวลาหิวก็ไปนั่งตรงนี้
นั่งตรงไหน
แต่ยังไม่หิว
อ๋อยังไม่หิวด้วย ที่ทำกับข้าว หิวไข่เจียวอยากกินไข่เจียว
เดี๋ยวขอจัดบ้านก่อน
ถามน้องคนข้างหลังว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้กินเลย ถามน้องคนข้างหลังเลยว่าอยากกินอะไร
อยากกินอะไรทำให้ ฮาร์เบอร์แลนด์แดนมหาสนุก
You and me,
สนุกมาก
วันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับน้องกัดครับ พูดกับกล้องด้วยสิ
สนุกมากค่ะ
ว่าเป็นไงบ้าง แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย
ที่แตก
bye bye ด้วยดิ bye bye บอกเจอกัน bye bye เจอกันที่ไหนอะ บอก bye bye นะบอก bye bye
ไปนะคะวันนี้หนูก็สนุกมาก
Wonderful day, we all love Harborland.